แม่พิน ได้อ่ะได้อ่ะ ได้ไหมแม่หวัน
ได้แล้วตัวหนึ่งตัวแล้ว
แม่หวันได้เลยค่ะ หัวหน้าได้แล้วหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า
สองตัวแล้ว
สองโตบาทสอง ผู้เร่ เฮ้ย มามาได้ยะมาได้อย่าว่ามาลงสวงเลยอุ้ยต่อหน้าค่อยนี่นะ ได้สองแม่อุ้ยเราได้คูบาทได้
มันไปน้ำหนองปลานิลมันลอกเป็น
เหรอเหรอ
ตั้งตัวค่อยงัดลงมันทางไหนมันป้วนมาได้ยิน มันโล่ม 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 อืม เราสนใจไปเลย
เบิ้งเบิ้งมึงแม่หวัน
ไปหาเหยียบบ่อนมันก่อน
เอาโง่อีกแล้วโง่อีกแล้วจ้ะ โง่อีกแล้วเมื่อกี้ได้สองงวดนี้เด้
ที่ตมเล็ก
ไอ้ปลาครับของ
ที่ตมลม เทียบขึ้นเทิงก่อน นี่เป๋ คุณลมก็ที่นี่เป๋ เออแน่เต็มใจแล้ววันนี้
เอาละเอาละเอาละ
แล้วไม่เอายางตื้อไปได้โถมาไกลๆ เออหาทางยางก็ล่ม ล่มเนาะปีที่ล่ม
ได้อ่ะได้อ่ะ อ๋อบอกแม่ยัดคุบเอาคุบเอาแม่ยัดกะเด มีแต่ลาวหันได้คนอื่นกับบ่ได้อาหาร โอ้อย่าเกินเด้อแม่ยัด
ไปเด้อแล้วก็ได้เข้ากันเยอะเข้าลงเลิกได้ อ๋อพวกกันลงไว้เถอะก็บ่มี
อืม
มาแล้ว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  ตีแล้วมาเนี่ยตีแล้ว
ตีงี้ดิได้ เอาไปตากแดด อุ้ยทางนู้นก็ได้อุ้ยดอนอุ้ยดอน ผู้น่าอ๋อ ผู้น่าผู้น่าบาทสามบาทสี่
สามสี่ตัวเลย มาพี่มาพี่ปลาไหลพี่